โรคหลอดเลือดสมองถ้าเป็นแล้วอันตรายมากๆเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆของการเป็น Stroke มาจากการมีไขมันในเลือดสูง แล้วก็มีไขมันไปเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดครับ แล้วเราจะมีวิธีการตรวจและดูแลป้องกันอย่างไรได้บ้าง วันนี้ที่ Healing Art Vascular มีคำตอบครับ
ตัวโรคหลอดเลือดของสมองนะครับหรือว่าเราเรียกว่า stroke เนี่ยก็คือมันมีปัญหาทั้งเรื่องของหลอดเลือดตีบแตกหรือตันครับปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกิดตัวหลอดเลือดนี้นะครับก็มีทั้งหลายอย่างมากมายครับโดยเฉพาะเรื่องของไขมันเนี่ยมี 2 ชนิดด้วยกัน ใหญ่ๆก็คือเรื่องของคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ส่วนที่มีผลกระทบกับร่างกายเราอย่างมากก็คือเรื่องของคอเลสเตอรอลครับและคอเลสเตอรอลชนิดที่เป็นไขมันเลวนะครับซึ่งเราเรียกว่า LDL ถ้ายิ่งมีปริมาณมากจะเข้าไปมีผลกระทบกับเรื่องของผนังหลอดเลือดครับทำให้เกิดเรื่องของตัวหินปูนนะครับเกาะตามผนังหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดตีบได้นะครับซึ่งจะอันตรายมากครับถ้าการเกิดหลอดเลือดตีบหรือแตกเนี่ยไปเกิดที่สมองของเราและคอเลสเตอรอลอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือคอเลสเตอรอลที่เป็นไขมันดีนะครับหรือ HDL คุณสมบัติของ HDL จะเป็นตัวจับ LDL หรือไขมันเลวเนี้ยให้ไปทำลายแล้วก็ขับออกจากร่างกายของเราครับซึ่งถ้า HDL มีปริมาณที่มากเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับร่างกายนะครับวิธีการหาค่าความเสี่ยงนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเราอาจจะดูเรื่องของระดับความดันโลหิตดูระดับไขมันในเลือดรวมไปจนถึงเรื่องของการตรวจหลอดเลือดเชิงลึกครับซึ่งเราจะดูค่าการอักเสบของหลอดเลือดครับก็คือค่า ESR และ CRP แล้วก็ดูเรื่องของคุณสมบัติหรือคุณภาพของหลอดเลือดโดยรวมครับซึ่งคือค่า ABI เมื่อเราตรวจแล้วเราพบว่ามีความผิดปกติเราจะได้ควบคุมความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้ในอนาคตครับซึ่งถ้าเราพบว่าค่า LDL ที่สูงเกินไปเราอาจจะต้องควบคุมนะครับอาจจะทำได้โดยการออกกำลังกายนะครับคุมน้ำหนักการทานอาหารที่มีประโยชน์รวมไปจนถึงเรื่องของการงดสูบบุหรี่และการงดดื่มแอลกอฮอล์นะครับแต่ถ้าพบว่าร่างกายของเรามี LDL ที่สูงมากเกินไปนะครับจนเราไม่สามารถควบคุมได้ด้วยวิธีดังกล่าวเราจะต้องมีตัวช่วยครับอาจจะเป็นยาหรือการใช้ Plaque X ครับที่ช่วยเพิ่มระดับ HDL ในการจับ LDL ล้างไขมันเลวออกไปจากร่างกายของเราครับ
ถ้าไม่อยากเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือ Stroke ก็ต้องหมั่นออกกำลังกาย ควบคุมน้ำหนัก ทานอาหารที่มีประโยชน์ และ Plaque X ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการกำจัดไขมันที่ไม่ดีออกจากร่างกายนะครับ อย่าลืมมาดูแลรักษาสุขภาพกันที่ Healing Art Vascular ครับ